สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาดGardenนะคะวันนี้เหมือนวาดจะพาไปห่อมะม่วงนะคะมะม่วงน้ำดอกไม้มันไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มันนะคะก็เป็นพันธุ์ลูกผสม กลายพันธุ์จากเขียวเสวยนะคะก็กินได้ทั้งสุกแล้วก็ดิบเลยค่ะ ดิบก็จะหวานมันเนื้อค่อนข้างแก่เนื้อค่อนข้างเหลืองอร่อยมากค่ะวันนี้เราจะมาห่อกันนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงคาร์บอนนะคะ2ชั้น ข้างนอกก็จะเป็นผิวมันๆนะคะข้างในก็ เป็นสีดำ นะคะกันแสงเพื่อไม่ให้ แสงเข้าลูกมะม่วงทำให้ผิวมะม่วงสวยนะคะ การห่อเนี่ยก็จะช่วยให้ แมลง ไม่กัดตอมมะม่วงนะคะแมงวันทองก็ ไม่ต่อยนะคะแล้วก็ผิวสวย แล้วก็ป้องกันสารเคมีด้วยค่ะอันนี้เรามาดูวิธีห่อกันเลยนะคะ ถุงคาร์บอนเนี่ยเราก็ซื้อจากร้านขาย ทั่วไปนะคะที่แถวบ้านนี่ก็ ร้อยละ150นะคะ ก็วิธีสวมนะคะก็ สวมเลยนะคะนี่เราก็ จับตรงนี้นะคะ นี่ก็นี่ ก็หมุนไปเลย เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายๆค่ะ เลือกลูกนะคะก็ต้องให้ลูกใหญ่ก่อนนะคะถ้าลูกเล็กเนี่ยถ้าห่อไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่โตนะคะเพราะว่าไม่ได้ถูกแดดนะคะก็วิธีเราก็อย่างนี้นะคะสวมเข้าไปค่ะตรงโคนนะคะ จับ ตรงนี้ก็จะเป็นลวดนะคะไว้บีบ หมุน ก็ใช้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะนี่ ถุงนี้ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างดีนะคะ อันนี้นะคะก็สามารถนำมาใช้ใหม่ได้นะคะ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ